ค่ะดีเดนไทยแลนด์ค่ะวันนี้สามหลอดร้อยนะคะปกติสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สวัสดีครับทุกท่าน เราก็มาตลาดนัดนะท่านผู้ชม
ล้วนนะคะไม่มีแป้งค่ะเด็กห้าปีใช้ได้ค่ะ
นะ ซื้ออะไรล่ะ
เรียนเชิญนะคะ
ซื้อมะขามหวาน จะกินบ่ นะอยากกินก็ซื้อมะขามหวาน
คุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้พบกับแปรงสีฟันจากบริษัทจะน้ำไม่สิบบาทจะเรียนเชิญค่ะ ค่ะดีเดนไทยแลนด์สามหลอดร้อยนะคะปกติสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรล้วนนะคะไม่มีแป้งเด็กห้าปีใช้ได้ ค่ะท่านใดที่ปวดฟันเหงือกบวมมีกลิ่นปากหินปูนหนาปากเหม็นค่ะเป็นแผลในปากแผลร้อนใน
ซื้อมะขามหวานนะท่านผู้ชม โอ้ทางโน้นขายอะไรนะขายบะม่วงบ่นะ
ใช้ได้เลยนะคะจากสามหลอดหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
คนหลายขนาดเตะ
เป็นสมุนไพรธรรมชาติเก้าชนิดค่ะไม่มีแป้งค่ะ เด็กห้าปีใช้ได้นะคะค่ะเรียนเชิญค่ะ สวยๆสีใสๆมีแกะมั่นใจได้เลยค่ะแปรงสีฟันจ้ะ
เนี่ย
จ้ะถ้าเป็นแปรงสีฟันบริษัทเราจะไม่ลูกค้าจากไปก่อนค่ะคุณแม่
อ่ะนี่นะทุกท่านก็มาซื้อ มะขามหวานดับแรกเลย นี่ยาสีฟันที่เราใช้ก็อันนี้แหละนะ
มาเรียนเชิญนะคะ
โอ้ทางนี้ขายดีจังเลยนี่ขายอะไรเนี่ย
ค่ะคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีทุกท่านค่ะ
โอ้โหขายส้ม
แนะนำคุณพ่อหน่อยแปรงสีฟัน
โอ้นี่มันโคตรส้มนะนี่
นะคะจะเป็นสบู่ ค่ะแล้วก็ยาสีฟันค่ะคุณแม่ใช้หรือยังตัวนี้ดีเด่นจ้ะ
ส้มใหญ่มากเลยทุกท่าน
แก้ปวดฟันมีกลิ่นปากเหงือกบวม
โอ้บักม่วง
ค่ะเป็นแผลในปากหินปูนหนาปากเหม็น
อืมบักม่วงแล้วก็
แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็ใช้ทาได้นะคะ
ส้มนะทุกท่านส้มเขียวหวาน ขายดีจัดส่วนเราก็ได้มะขาม
ตัวนี้สามหลอดร้อยนะคะปกติสองหลอดเก้าสิบเก้าบาทจ้ะตัวนี้จะเป็นสมุนไพรแท้ค่ะแล้วก็จะมีสบู่กินตัวนะคะฟอกไฟดำรักแร้ดำ หลอดเยอะสี่สิบบาทสามหลอดร้อย
ไป ได้มะขามหวานแล้ว
หมดอายุปีสองศูนย์สองเรียกว่าหกปี
กินไหมคะ
ไม่อะ มาเดินตลาดนะทุกท่าน โอ้โหตลาดนัดใหญ่ เข้ามาแล้วก็เตรียมหลงได้เลยเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆมันมีไปต่อตรงโน้นอีกนะทุกท่านเนี่ยเดินไปฝั่งโน้นก็มีอีกทั่วเลย นะเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่นะ ประจำทุกเดือนนะพี่น้องเอ้ย นะเพิ่นก็ขายหลายอย่างพี่น้อง ผลไม้หลากไม้นะสักกระเบือยันเรือรบนะ ขายหมดสุยาง โอ้ขายขนน้ำอ๋ออุดหนุนน้ำอีกนะ
เจาะเลย
โอ้ฮะ
มาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ค่อยไม่อยากถือ ค่อยขี้เกียจถือ
โอ้ย ต้องกินครับ
นี่ แก้วละสิบบาทนี่ทำเองป่ะครับ
ทำเอง
โอ้ทำเองนะ
ที่ทานคือต้องกิน ค่ะสวยน้ำอะไรคะ มีโกโก้ใช่ไหม
ไปทุกท่าน
โอ้เขาไม่ได้เอาตัวดำมันมาใส่เนาะ
ไม่คือนะหมอ
กางเกงใน ยี่สิบบาทสิบบาทอันนี้แหละผมก็ใช้ นี่แหละรอบก่อนเราก็ซื้อร้านนี้แหละ นะครับ โอ้โซลาร์เซลล์
เดี๋ยวเด้อเยอะใหญ่
นี่นะทุกท่านโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์นะเพียบเลย มีครบทุกอย่าง วิทยุก็ยังมี อือ
ร้อยแปดสิบบาทตัวไหนร้อยนึง
อ่ามีเพลงนิดหน่อยนะท่านผู้ชม เราพอดีแหละเดินออกจากเพลงพอดีเลย นี่นะ ห้าบาทสิบบาทนะทุกท่าน สิบยี่สิบบาทประมาณนี้แหละของที่ ชาวบ้านชาวช่องเราใช้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหรอกแบรนด์เนม นะท่านผู้ชมของแบรนด์นี่พันสองพัน ผมไม่เคยซื้อจริงนะเสื้อผ้าตัวละเป็นพันนะ <laughs> ตัวละร้อยนะทุกท่านเต็มที่นะคือถ้าเกินร้อยนี่คือไม่ซื้อนะ เออเพราะมันก็ใช้ใช้งานได้เหมือนกัน นะ เห็นบางคนบอกว่าโอ้ใช้ของแบรนด์มันดีใช่มันดีอยู่แต่ของธรรมดาเรานี่ก็ ก็ดีเหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกันมันอาจจะไม่ได้ทนเหมือนของแบรนด์เนม นะ มีอย่างเดียวที่ผมซื้อและแพงที่สุดในตัวผมนะ ก็คือรองเท้านะทุกท่าน รองเท้าที่ผมใส่นะมันแพงเพราะมันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะ มาเดี๋ยวเราก็ คนบ้าเห็ดนะแวะซื้อกระเทียมนะทุกท่าน อืม
ใช้ได้กี่อย่าง โยมันน้อยเป็นน้อย
โอ้ลูกหลานมานำบ่ เออ ไอ้ยังหลานหรือว่าลูก หลานนึกว่าลูกโอ้ นะ นี่นะท่าน
นี่ค่ะ พูดอะไรไหนก็ทำงานตลอดเลยค่ะทำงานตลอด
จ้า อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า
กดไลค์ทำงานตลอดเลยติว
เออ <laughs> เด้อ
ทำเกินอย่าหัวเจียเออ เจอเจอลงเลยเลยนะ มักเธอ คนที่กัน
ของกินนะเพียบเลย ก๋วยจั๊บนะ กระโปรงกระเป๋าพี่น้องเอ้ยตัวร้อยสองร้อยบ้านเรา นะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย นะใครที่อยากมาตลาดนัดนะพี่น้องเอ้ยกุสุมานนะวันที่สามนะ ประจำทุกเดือนนะทุกท่าน วันที่สามฝนตกแดดออกกะมาคือเก่า นะพี่น้องตลาดนัดจะมีทุกทุกวันที่สาม นะ สวัสดีเพื่อน เจอเพื่อนเก่าสมัยโน้นนะทุกท่าน ชื่อพรเนี่ยแหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไม่ได้เจอกันเป็นยี่สิบกว่าปี เพื่อนเก่า
ขอผู้เบา
โอ้ร้านนี้น่าแวะนะ ร้านเครื่องมือช่างนี่ แวะสักหน่อยนะดูก่อน เครื่องมือช่างทุกท่าน น่าจะเป็นเครื่องเครื่องมือมือ มือสองนะดูทรงแล้วบางตัวก็มือสองแล้วมั้งนี่เก่าๆนี่ โอ้เดินดูก่อนช็อปก่อน เผื่อมีเครื่องมืออันไหนที่เรายัง ไม่มี โอ้เครื่องมือช่างเพียบเลย ดูนะทุกท่าน อ่าตัว เฮ้ย เราต้องซื้อไอ้นี่ให้พี่ชายเจ้าไหม โอ้ร้อยห้าสิบเลยเหรอ โอ้
อย่าลืมครับพี่น้องปองไฟอยู่ไกลอยู่
แสง ราคาสูงจังเลย
ประชาสัมพันธ์จากทีมงานตลาดนัดบ้านเฮา
โอ้ อืม ไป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  ราคาก็สูงอยู่เนาะ อันหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยแล้วเนาะ
อาณาจักรแห่งแฟชั่นความทันสมัย
นี่ว่าจะซื้อกุญแจล็อกให้ บ้านพี่ชายคนบ้าเห็ดนะ ที่ทำให้ประตู แต่ว่ามันมันเป็นร้อยเลย เอาไว้ก่อน นี่เครื่องมือช่างเพียบเลย นะทุกท่าน เครื่องมือช่างนี่เยอะมากเลย โอ้
แพ็คละห้าตัวเลยจ้าแพ็คละหกสิบบาทเลยจ้า
อยากเก่งไงพี่น้องเลย
วันนี้วันเดียวนะจ้าพี่น้อง
หกสิบบาทห้าตัว อ๋อกางเกงในหกสิบบาทห้าตัว โอ้ มีดพาถูกไหมเฮ้ย
อยากได้ผ้ามือสองคุณภาพดีสินค้าที่
สินค้ามือสองคุณภาพดีบันวะ
สายยันคนเก่าเป้าคนเดิม
โอ้โห
ผู้เบาเมืองอุบลครับ
ร้อยกว่าบาทเนาะมีดนี่ อ่ะโอเคครับทุกท่านนะ ก็เลาะไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเกิบพี่น้องเอ้ย คู่ละหกสิบบาท สมัยก่อนเราขายนี่ คู่ละห้าสิบเนาะ แต่ก่อนเราก็เคยรับรองเท้ามาขายทุกท่าน นะไปเหมาเอาเป็นกระสอบแล้วก็มาขาย นะไปเหมาเอาเป็นคันรถแล้วก็มาวางขาย สมัยก่อน
รองเท้าสวยนะตาร้อยยี่สิบบาทเอง
อพอขายไม่ค่อยออกเราโละเหลือคู่ละยี่สิบ
ตา ตารองเท้าร้อยยี่สิบบาทเอง
รองเท้าที่ไหน
ไปดูหน่อยได้ไหม
ไม่มีไม่มีไปไปไป โอ้รองเท้าเต็มบ้านแล้วพอ ดูเฉยๆนะห้ามซื้อ รองเท้าเยอะเกินแล้วอยู่บ้านนะ อ่ะโอเคครับทุกท่านนะยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ